เลยนะ
ใช่ตอนที่เดิมๆนี่ตึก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 
นะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมไม่มีเลย ของเก่าโหลดมันมีเยอะไงพอโหลดมันเยอะคันมันแข็งมันก็เต้น ก็นิ่มกว่าเยอะเลย ของเก่ามันต้องคอยเติมคันเร่งหน่อยนึง เนี่ยแล้วต่อสองเนี่ย รถมีแรงเลยเห็นไหม วูดเบิร์ดอะไรติดเร็วเลยอะ ขึ้นพิวๆเลยฮะ เนี่ยก็คันเร่งเบาๆก็มาให้ใช้เลยนะ เห็นผลเยอะพี่
พี่ได้พวกใหม่พวกอะไรมันมันมันเป็น
เท่าเดิมพี่เพราะว่าไอ้รุ่นนี้มันจับที่
เท่าเดิม
จี พี เอส แล้วพี่ เร่งมันเบาเลย จะไม่ค่อยมีแรงไงพี่
ครับ
มันจะเหมือนจะจุกๆมาจุกแบบคันเร่งมันจะอืดๆเนี่ยอย่างเงี้ยเกียร์สี่ลอยๆแบบความเร็วแปดสิบอะไรเงี้ยกดมันก็มีให้ใช้เลย นะนะ เหมือนรถคันมันเบาเหมือนรถมันเบาไปเลยอ่ะ เนี่ย เดินลึกๆเลย นะรับเลยนะ เนี่ยต่อหก ต่อหกก็มาเลยนะ ควันก็ไม่ดำด้วย แค่นี้ก็ไม่ไหวจะขับแล้วพี่ จะสองร้อยแล้วเมื่อกี้ เนี่ยเกียร์หกเนี่ย ลอยๆก็มีให้ใช้เลยนะ เนี่ยแม่งก้ำแม่งก้ำกึ่งจังหวะนี้พี่ต้องเชนห้าแล้วถูกไหม
ใช่
อ่าเนี่ย เนี่ยสมมติพี่จะจะเรียกใช้ด่วนๆพี่ก็ดึงห้ากลับคืนเงี้ย เนี่ย ก็มาเลยนะแล้วดูน้ำปัดเห็นนะกวาดกระเดิมคนละเรื่องเลยเห็นนะ อ่าย้อนหก รับเลย ดูรถมันเร็วขึ้นเยอะเลย จบได้อย่างเงี้ยนะ แล้วมีเต้นพี่รู้สึกมาว่าเหมือนช่วงล่างมันแน่นขึ้น
ใช่พี่
มันไม่เหวี่ยงอะนะปล่อยมือขับได้เลยอะเนี่ยเวลาโยกเงี้ย นะ รถมันไม่โคลงอะ
ครับ
ของเก่ามันจะเหมือนท้ายมันจะแกว่งๆล่อนๆหน่อยอ่ามันเหมือนจะล่อนๆหน่อย
ใช่ใช่พี่
เงี้ย เนี่ย เนี่ยพี่ขับทางไกลเงี้ย นี่ก็ร้อยหกสิบแล้วพี่เนี่ยสามพันรอบร้อยหกสิบร้อยห้าสิบกว่าละ เนี่ย เนี่ย แค่นี้ก็ไม่ไหวจะขับแล้วพี่เนี่ยเนี่ยเรากดมาเรื่อยๆเลยนะ ของเก่ากดแล้วมันบูเงี้ยมันไม่ไป
ใช่ มันฮืด
ใช่ รถไม่มีแรง เนี่ยจังหวะเงี้ยเราก็เชนเกียร์ช่วยเงี้ยเนี่ยดึงสี่ยังได้เลย เห็นไหมเนี่ยกดปุ๊บมาเลยบูทก็ติดไว้เลยเห็นไหม มีเต้นรถมัน firm ดิ อ่ะมีฝนเฉย
พอดีมีมีพี่ผมว่าพี่เขาเขาไปเปลี่ยนเต้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
เล่นเล่นรถเล่นเขาหมุนนะพี่แบบ รถเขาหมุนอะ แบบเขาเขาเขาตกหลุมอะพี่เอ๊ะเหมือนเขากระเดิดหลุมแล้วเขาเขาเหยียบไปต่อเขาไม่เขาไม่ปล่อยเขาเหยียบแล้วรถเขาหมุนเลยมันมันเกี่ยวกันไหมครับ
ไม่น่านะ ไม่อะพี่มีเกี่ยวรถมันเกาะกว่านะ อันหนึ่งอย่างรถพี่เข้าอย่างเงี้ยอ่ะสมมติฝนตกด้วยอันนี้มันเข้าไม่ถูก เนี่ย รถมันก็แน่นดีมันก็ไม่มีอะไรนะพี่เนี่ย เนี่ย ผมว่าแน่นกว่าตอนไม่มีอีกอะ
ใช่
ใช่ป่ะ เนี่ย มีแต่มันไม่อยู่ด้วยยางนะ เนี่ยขับแล้วมันไม่เหนื่อย อย่างเงี้ยจะประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยเพราะเราไม่ต้องไปเค้นคันเร่งมันเยอะพี่ อันเนี้ยขับหกเดิน อ่ะสมมติเนี่ยเราชีวิตจริงเราก็ใช้งานอยู่ประมาณนี้ไอ้เนี่ย เกียร์หกรอบต่ำๆเงี้ยอ่ะ
ที่กลับขับไปเกินร้อยห้า <laughs> ไม่กล้าขับแรง
อ่า ร้อยห้าสิบอะไร
ครับ
เนี่ยเนี่ยเกียร์หกเนี่ยร้อยหนึ่งกดก็ยังได้อยู่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดฉุกเฉินจะใช้ก็อ่าเนี่ยดึงห้า เนี่ย สมมติจะเปลี่ยนเลนแรงๆเงี้ยอ่ะเงี้ยฉุกเฉินเงี้ยปึ๊บ เนี่ยรถมันไม่โยนเนี่ย อ่านิ่งเลย นี่ลงหก เดี๋ยวผมลองกลับรถให้ดูก็ได้ ว่ามีเต้นกับไม่มีเต้นมันต่างกันเยอะไหม ที่ถนนมันลื่น <laughs> เปิดหน้ายางหน่อยนะ เนี่ยยัดได้เลย ฮะคนละเรื่องเลย หนึบไหมเนี่ย แต่พี่ขับเองคงไม่ได้เข้าขนาดนี้มั้ง ไม่แต่ให้รู้เฉยว่าเออมันเข้าได้แบบนี้นะ
ครับ
เออ แล้วรถมันนิ่งเลยนะมีเต้น
ใช่
อ่าอันนี้ให้รู้พอสังเขปว่าเออมันประมาณนี้นะอย่างเงี้ยแล้วใครบอกว่าใส่เต้นแล้วมงแล้วหมุนเนี่ยไม่จริงเลย
ใช่
เออเนี่ยหมุนที่ไหนมีแต่รถมันจะแน่นมันไม่เสียอาการ นี่ขนาดคุยว่าโช้คเดิมนะพี่
ถ้าโช้คแต่งมันไม่อยู่
โช้คต่างกันแน่นกว่านี้อีกพี่
แต่งแน่นแน่นกว่านี้
ใช่หนึบกว่านี้อีก เนี่ยฮะ ลอยๆอ่ะธรรมดาครับสบายๆอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างพี่ขับต่างจังหวัดเราเอาอย่างนี้เราจำลองชีวิตจริงแล้วก็จะใช้อยู่ประมาณนี้แหละใช่ไหมเนี่ย เนี่ย ไหลๆนี่ก็จะร้อยสามสิบร้อยสี่สิบแล้ว เนี่ยสปกก็เดินลอยๆ ไม่กดคันเร่งนิดเดียวนะบูทอยู่ไม่ถึงสิบปอนด์เลยนะ แต่จุ่มก็มาเลยนะเนี่ยนะ
ที่เขาเรียกว่าเต็ดเต็ดแปดสิบใช่ไหมพี่
อ่ามันเป็นเต้นคลัตช์ทูเวย์อะพี่ถ้าโหนปอนด์แบบไม่มีโหลดจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบปอนด์ถ้ามีโหลดจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบประมาณนั้นนะพี่
พี่และไอ้เต็ดร้อยนี่มันคืออะไรครับ
เต้นร้อยก็คือเชื่อมพี่ เอาดอกจอกมาเชื่อมอ่ะมันอย่างนั้นไม่ดีหรอกพี่ ขับใช้งานอันตราย ที่ไปเชื่อมเสร็จแล้วเข้าโค้งแล้วหมุนกันไงเพราะอย่างเงี้ยแหละพี่
ผมว่าแล้วนี่แหละที่พี่บอกว่าเขาเขาเชื่อมให้ที่หมุนนะครับ
เออ โอ้นั่นแหละ ไม่ต้องทางฝนแล้วทางปกติครับจะหมุนแล้ว
นี่คือรถ เหมือนแกขับไปแรงๆแล้วมันก็แบบมัน
มันกระเดิดปุ๊บแล้วหมุนเลย
ใช่กระเดิดแล้วเหยียบปุ๊บแล้วหมุนเลยครับ
ใช่ แล้วคนไม่เข้าใจแค่นั้นนะกินข้าวลิงเลยพี่ อย่างนี้เห็นนะเมื่อกี้ผมเข้ายิ่งเติมรถยิ่งเกาะนะไม่มีดิ้นเลยนะเห็นนะ เนี่ยวงลงวงเลี้ยวก็แค่ปกติไม่มีอะไร เดี๋ยวพี่ถอยแล้วกลับรถตรงนี้แล้วก็ฝั่งรถฝั่งนี้ติดร้านเหล็กอยู่โอเคเรียบร้อย
ที่ผมโอนโอนได้
ได้ครับ